สวัสดีครับพบกับรายการดูเร็วๆและนี่คือความรู้สึกหลังดู Borderlands แดนล้นคนปล้นจักรวาล สำหรับใครนะครับผมที่เป็นแฟนเกม Borderlands นะครับเกมแอคชั่นสุดมันสีสันอลังการนะฮะแล้วก็อยากสัมผัสบรรยากาศของ Pandora นะครับที่คุณเคยพบเจอกันในเกมกับ character สุดกวนนะฮะแล้วก็ความสนุกสนานที่คุณพบเจอนะฮะแต่สำหรับผมกูไม่ใช่แฟนเกมนะฮะกูไม่รู้เรื่องกับเรื่องนี้นะครับผมก็คือถามว่าสีสันสดใสเหมือนอย่างเกมไหมก็น่าจะใช่แหละครับผมเพราะว่าจากที่ผมเคยเห็นคนเล่นเกมก็ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องในเกมมันใช่แบบนี้หรือเปล่าต่างกันไหมหรืออะไรยังไงนะครับผมแต่บอกได้เลยว่าผมเนี่ยเกือบหลับแต่กูกลับมาได้นะฮะแต่ว่าอีกนิดเดียวนะกูไปแล้วกูหลับแน่นอนถึงขนาดที่แบบผมลุกไปเข้าห้องน้ำนะฮะแล้วก็กลับมาดูอีกทีหนึ่งเนื้อเรื่องมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับผมจนกูงงไปเลยว่านี่คือแบบว่ากูไปเยี่ยวมาแล้วแล้วกูกลับมานี่คือกูดูรู้เรื่องด้วยว่ะเฮ้ยแสดงว่านะครับผมหนังเรื่องนี้นะฮะก็คือดูได้เพลินๆนะครับผมมันๆมีฉากแอคชั่นบ้างมีฉากสนุกสนานนะครับมีฉากตลกนะฮะก็ผมดูพากย์ไทยนะผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดไม่ได้พันธมิตรเป็นพากย์ไทยยังไม่แน่ใจเลยว่าหนังแม่งจะสนุกหรือเปล่านะครับเนื้อเรื่องก็คือดำเนินเรื่องไปแบบปกติเลยฮะธรรมดามีคนตามหาคนที่จะไปปลดล็อกภารกิจบางอย่างนะครับผมแล้วก็มีหักมุมนิดหน่อยซึ่งเป็นหักมุมที่เราเดาได้นะครับผมก็มันเดาได้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยมั้งแล้วแต่สำหรับใครเป็นแฟนเกมก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่า character และตัวละครต่างๆมันจะไปยังไงนะครับผมแต่โดยรวมแล้วมันก็คือสนุกนะฮะดูเพลินๆน่ะนั่งดูไปได้นะครับผมจะดูในโรงก็ได้จะไม่ดูในโรงก็ได้นะครับเอาจริงๆก็คือรอสตรีมมิ่งก็ได้ไม่มีปัญหานะครับผมแต่มันก็สนุกดีนะครับ คือถ้าให้เทียบแล้วผมมีความรู้สึกว่าแบบหนังแบบนี้น่าจะลง Netflix หรือลงแบบว่าแพลตฟอร์มอะไรพวกนี้มากกว่านะฮะเอามาลงกับโรงนี่ยังรู้สึกว่าแบบว่าเออเฮ้ย มันมันหนังระดับเดียวกันกับที่แบบว่าฉายตามสตรีมมิ่งทั่วไปเลยนะ ถ้าใครอยากรู้นะครับผมว่ามันเป็นยังไงมันเฮ้ยมันไม่สนุกจริงเหรอหรือว่าแบบมันมันอาจจะสนุกก็ได้นะดูตัวอย่างมันก็ดูมันมันก็ดูมันแหละครับผมแต่ว่าก็ไปดูกันเอาเองว่ามันจะเป็นยังไงนะครับกับหนังเรื่องนี้ Borderlands แดนล้นคนปล้นจักรวาลบอกเลยไอหุ่นกระป๋องนี่ฮาสุดแล้วเนี่ยอาติ่งเป็นคนพากย์ไทยส่วนแจ็คแบ็คเป็นคนพากย์ซาวแท็กนะฮะตัวแบกของเรื่องแล้ว